แนะนำครับร้านเติมเกมมาลูนช็อปครับมีบริการเติมเกม eFootball ครับราคาถูกที่สุดในไทยนะฮะการันตีความปลอดภัยครับผู้ติดตามเนี่ยกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คนเลยฮะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะฮะไม่มีการ refund แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะลองไปเติมกันได้นะครับ
สวัสดีครับคุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านนะคลิปนี้ผมมาสอนหาสิบแผนแรจะมีแผนไหนกันบ้างเรามาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าฮะแผนแรกเข้ามาที่พรีเมียร์ลีกครับแล้วก็มาเลือกที่ทีมนี้เลยฮะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะพอเลือกมาแล้วเนี่ยพอเอามากด default ครับแผนเนี่ยก็จะเป็นหน้าตานี่เลยฮะ สี่ สาม หนึ่ง สอง ครับแผนนี้เน้นการสวนกลับด้วยบอลยาวครับออกบอลด้านข้างก็ทำได้ดีแล้วก็สวนกลับเร็วเนี่ย ก็ทำได้ค่อนข้างดีด้วยเช่นกันละฮะใครที่ชอบแผนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จัดไปได้เลยเลยฮะค่อนข้างน่าสนใจครับ ต่อมาฮะแผนที่สองเนี่ยเป็นแผนที่ค่อนข้างน่าล็อกไว้เลยเลยฮะเข้ามาที่เซาท์อเมริกาฮะแล้วก็มาเลือกที่ตรงนี้เลยฮะแล้วก็มาเลือกที่ทีมนี้เลยครับ นี่ฮะช้าๆชัดๆตามผมมานะฮะ นี่ฮะทีมนี้ฮะนี่ฮะอยู่รองสุดท้ายนะฮะพอเลือกมาแล้วเนี่ยพอเรามากด default ครับนี่ฮะพอกด default แผนจะเป็นหน้าตา สี่ หนึ่ง สาม สอง ครับแผนนี้ก็เน้นไปที่การครองเกมครับแล้วก็สวนกลับเร็วครับส่วนตัวเนี่ยคิดว่าน่าเล่นมากๆครับอยากจะรีวิวให้เพื่อนๆดูครับไม่รู้ว่าใครอยากดูก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะสำหรับแผนนี้ค่อนข้างน่าเล่นน่าล็อกกันเลยทีเดียวแหละฮะต่อมาฮะแผนที่สามครับมาที่ อ่าเอเชียกันบ้างครับมาที่ เจ ทู ครับนี่ฮะมาที่ เจ สอง ตรงนี้ครับแล้วก็มาเลือกที่ทีมนี้เลยฮะ นี่ฮะพอเลือกมาแล้วเนี่ยพอมากด default ครับแผนเนี่ยก็จะเป็นหน้าตานี่เลยฮะ สาม หนึ่ง สี่ สอง ครับแผนนี้เน้นสวนกลับด้วยบอลยาวๆครับเปิดมงก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีครับใครที่ชอบเล่นเปิดมงแผนนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับก็เป็นแผนอีกแผนหนึ่งที่ค่อนข้างน่าล็อกแล้วก็น่าเล่นมากๆเลยแหละฮะต่อมาครับแผนที่สี่ครับมาที่ยุโรปนะฮะแล้วก็มาเลือกที่ ลิก้าโปรตุเกสตรงนี้ฮะนี่ฮะเลือกลงมาจะอยู่ด้านล่างนิดหนึ่งครับ นี่ฮะมาแล้วก็มาเลือกที่ทีมนี้เลยฮะมาฮะดูครับแบบช้าๆชัดๆนะฮะ นี่ฮะ อยู่นี่เลยครับพอเลือกมาแล้วเนี่ยพอเอามากด default ครับแผนจะเป็นหน้าตานี่ฮะ สาม สี่ สามนะฮะแผนนี้ก็เน้นไปที่การใช้บอลยาวครับแล้วก็เปิดโมงแผนนี้ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีครับตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู เอฟ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ ตรงนี้ครับสามารถปรับเป็น เอส เอส ได้นะฮะใครที่ชอบเล่น เอส เอส ก็ปรับเป็น เอส เอส ได้ด้วยนะฮะจัดไปเลยครับสำหรับแผนที่ยืดหยุ่นแบบนี้นะฮะต่อมาฮะแผนที่ห้าครับเข้ามาที่เซาท์อเมริกานะฮะ มาที่โคลัมเบียลีกนะฮะแล้วก็มาเลือกที่ทีมนี้เลยฮะชื่อยาวๆแบบนี้ครับพอเลือกมาแล้วเนี่ย พอเรามากด default ครับแผนเนี่ยก็จะเป็นหน้าตานี่เลยฮะ สี่ สาม สอง หนึ่งนะฮะแผนนี้เน้นการใช้บอลยาวครับแล้วก็ครองเกมเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีครับมี เอ เอ็ม เอฟ สองคนเลยฮะแล้วก็มี ซี เอ็ม เอฟ สองคนมี ดี เอ็ม เอฟ หนึ่งคนครับกองกลางนี่บอกได้เลยว่าแน่นๆครับเน้นการแทงทะลุช่องนะสำหรับแผนนี้ต่อมาแผนที่หกเข้ามาที่เซาท์อเมริกาฮะมาที่ซีเรบีนะฮะ แล้วก็มาที่ทีมนี้เลยฮะ เลื่อนมาดูฮะ ช้าๆชัดๆนะฮะเพื่อนๆ นี่ฮะ สีเขียวๆตรงนี้ฮะ พอเจอแล้วเนี่ย พอเลือกมาฮะ พอกด default เนี่ย แผนก็จะเป็นหน้าตานี้ฮะ นี่ฮะ ห้า สาม สอง นะฮะ แผนนี้เนี่ยก็สามารถปรับเป็น เอ เอ็ม เอฟ ได้นะฮะ ตรง ซี เอ็ม เอฟ สามารถปรับเป็น เอ เอ็ม เอฟ ได้ทั้งคู่เลยนะฮะ ใครที่ชอบเล่น เอ เอ็ม เอฟ ก็ปรับได้ครับ แผนนี้เน้นการสวนกลับด้วยบอลยาวครับ แล้วก็เปิดโหม่งถือว่าทำได้ค่อนข้างดีครับ แทงทะลุช่องก็เป็นอีกหนึ่งแผนที่น่าสนใจนะฮะ ต่อมาฮะ แผนที่เจ็ดครับ เข้ามาที่ยุโรปนะฮะ แล้วก็มาที่ สาม เอฟ Super Liga ตรงนี้ครับ แล้วก็มาเลือกที่ทีมนี้เลยฮะ นี่ฮะ ช้าๆชัดๆครับ นี่ฮะ ทีมที่สี่เนาะ ประมาณเนาะ พอเลือกมาแล้วเนี่ย พอเอามากด default ก็แผนจะเป็นหน้าตานี้ฮะ สาม สี่ สาม แผนนี้เน้นการใช้บอลยาว แล้วก็สวนกลับด้วยบอลยาวทำได้ค่อนข้างดีเลยฮะ มี เอส เอส สองคนครับ ใครที่ชอบเล่น เอส เอส สองคนก็จัดไปได้เลยฮะ ตรง เอส เอส เนี่ยไม่สามารถปรับตำแหน่งอะไรเพิ่มเติมได้นะฮะ ต่อมาฮะ แผนที่แปดครับ มาที่ลีกา อ่า มาที่ยุโรปนะฮะ มาที่ยุโรปก่อนเนาะ แล้วก็มาที่ลีกาโปรตุเกสนะฮะ นี่ฮะ มาเลือกตรงนี้เลยฮะ นี่ฮะ เลือกเลยครับ พอเลือกมาแล้วเนี่ยก็มาที่นี่ฮะ เอฟ ซี Porto นะฮะ พอเลือกมาแล้วพอกด default ครับ มาดูฮะว่าแผนจะเป็นหน้าตาแบบไหนครับ พอกดแล้วเนี่ยแผนจะเป็นหน้าตา สาม หนึ่ง สี่ สอง ครับ ส่วนตัวคิดว่าไม่ต้องไปปรับอะไรแล้วนะ ตำแหน่งเนี่ยค่อนข้างโอเค แค่สลับนักนักเตะเอาเนาะ นี่ถือว่าเป็นแผนที่ค่อนข้างน่าเล่นครับ เน้นการครองเกมแล้วก็เน้นการสวนกลับเร็วนะครับ ต่อมาฮะแผนที่เก้าครับ มาที่ยุโรปนะฮะ แล้วก็มาที่อิตาลีลีกครับ นี่ฮะ มาที่ทีมใหญ่กันมากครับ มาที่นี่เลยฮะ เอ ซี มิลานครับ แผนก็จะเป็นหน้าตานี่เลยฮะ พอกด default เนี่ยเป็น สี่ สาม สาม นะฮะ แผนนี้เน้นการสวนกลับเร็วครับ แล้วก็ออกบอลด้านข้างทำได้ค่อนข้างดีครับ ตรง แอล ดับเบิลยู เอฟ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ ตรงนี้สามารถปรับเป็น เอส เอส ได้ครับ ใครที่ชอบก็สามารถไปปรับกันได้นะฮะ ส่วนตัวคิดว่าไม่ต้องไปปรับอะไรก็ค่อนข้างโอเคนะ แต่ถ้าใครชอบก็ลองไปปรับกันดูครับ ไม่ว่ากันนะฮะ ต่อมาฮะ ต่อมา มา มาที่แผนที่สิบครับ แผนสุดท้ายนะฮะ มาที่ยุโรปนะฮะ นี่ฮะ มาที่ยุโรปแล้วก็มาเลือกที่ลีกนี้ครับ นี่ฮะ ช้าๆชัดๆนี่ฮะ พอเลือกมาแล้วแล้วเข้ามาเนี่ย ทีมที่จะเลือกก็คือทีมแรกเลยเนาะ พอมากด default แผนจะเป็นหน้าตา สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ แผนนี้เน้นการครองเกมครับ แล้วก็สวนกลับเร็วในทำได้ค่อนข้างดีนะ ต่อบอลสั้นก็ทำได้ค่อนข้างดีครับ มี เอ เอ็ม เอฟ หนึ่งคนก็ถือว่าเป็นแผนที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยเลยฮะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ หากใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไปด้วย คลิปนี้คงต้องลาไปก่อนฮะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ